รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับ Grandprix News นะครับในวันท้ายสัปดาห์นะครับแหมวันนี้ช่วงต่อไปนะครับก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันไปชมภาพข่าวสังคมประจำสัปดาห์กันครับ
บริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ประกาศศักยภาพมหกรรม Bangkok Imported Car and Used Car Show ครั้งที่ เจ็ด โดยยกมาตรฐานของงาน โดยการจำหน่ายรถคุณภาพดีในราคาย่อมเยา และเตรียมร่างสัญญา ลงนามค่ายรถ การันตีแก่ผู้ที่ซื้อรถไปแล้ว แล้วมีปัญหา รับคืนเงินทุกกรณี รวมทั้งจำหน่ายรถราคาต่ำกว่าทุน
วันนี้ Grandprix News หมดเวลาคุณณัฐนิชากรและผมลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ